ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส และในวันนี้อาตมาภาพ จักได้น้อมนำหยิบยกในเรื่องของพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า พระติณทุกะทายกะเถระ ซึ่งท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ในอดีตชาติ เป็นที่น่าสนใจ เป็นอย่างยิ่ง โดยท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ว่า ในอดีตชาติ เราได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นลิง และก็เป็นลิงที่มีพลัง วันหนึ่งเราก็ได้ไปตามซอกห้วยตามลำธาร เสาะแสวงหาผลหมากรากไม้ แล้วก็ ไปพบพระพุทธเจ้าเข้า ซึ่งพระองค์ทรงพระนามว่า สิทธัตถะ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร เมื่อเราได้แลเห็น พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ ผู้มีศีลธรรม เราก็เกิดความ เลื่อมใสใจสมนัส ร่าเริงยินดีมีศรัทธา เราก็จึงเก็บมาพลับ แล้วก็จึงได้น้อมกายน้อมใจเข้าไปถวายแก่พระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ถวายมาพลับแก่พระพุทธเจ้า พร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวารพระองค์ก็ทรงทราบในวรจิตของเรา ต่อจากนั้นมา เราก็ประพฤติวัดปฏิบัติ อยู่ในศีลธรรมเป็นที่ตั้งดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท และคิดถึงบุญที่เราได้ถวายมาพลับ แก่พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร เราก็มีความสุขใจทุกครั้งจิตผ่องใสใจผ่องแผ้วแล้วก็เกิดปีติ อยู่ต่อมาเมื่อถึงคราวที่จะต้องถึงซึ่งกาละ คือหมายความว่าเราจะต้องตายจากชาตินี้ไป เมื่อเราตายจากชาตินี้ไปแล้ว ด้วยพลานิสงส์ที่เรานั้น ได้ถวายมาพลับแก่พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร ทำให้ เรานั้นปิดประตูอบาย โดยตายไปไม่ไปตกนรก ตายไป ไม่ไปเป็นเปรต ตายไปไม่ไปเป็นอสุรกายและตายไป ไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยอานิสงส์แห่งการถวาย มาพลับ แก่พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร อานิสงส์ จึงส่งให้เรานั้นเมื่อถึงคราวสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปเสวยสุขณเทวโลกสวรรค์ อยู่ต่อมา เมื่อถึงคราวที่จะต้องพ้นวิสัยจากสวงสวรรค์ เราก็ได้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติคือได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ เมื่อเรานั้น ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็เป็นมนุษย์ที่มีความพร้อมไปด้วยสมบัติ พร้อมไปด้วยสติปัญญา และก็ มีข้าทาสบริวาร ต่อจากนั้นเมื่อเราสิ้นใจวายชีวา ก็มีแดนที่จะต้องไปนั่นคือสุคติ ไปเสวยสุขบนเทวโลกสวรรค์ และอยู่มาชาติหนึ่งนั้น เรานั้นได้ เกิดมาเป็นมนุษย์และก็ได้เป็นพระราชา ปกครองถึงทวีปทั้งสี่ทีเดียว มีข้าทาสบริวารมากมาย เป็นที่รักของปิยชนทั้งหลาย เราได้ประพฤติวัดปฏิบัติทุกภพทุกชาติสร้างสมอบรมคุณงามความดีมาโดยตลอด มาในพุทธกาลนี้ เรานั้น จึงได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ และก็ได้มีวาสนาสดับรับฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า แล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา อยู่มาไม่นานก็สำเร็จซึ่งความเป็นพระอรหันต์ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายแม้แต่ลิง ก็ยังมีศรัทธา ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ ก็ยังมีศรัทธาน้อมกายน้อมใจถวาย มาพลับ เป็นลูกมาพลับแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร โยม นอกเหนือจากการได้ไปถวายข้าวปลาอาหาร บางญาติบางโยมก็ได้ซื้อผลไม้ไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ บางญาติบางโยมก็ปลูกกล้วยแล้วก็นำกล้วยไปเป็นเครือเป็นหวี บางญาติบางโยมปลูกลำไยก็ขนลำไยใส่ตะกร้าไปเป็นเข่งไปถวาย ให้กับทางวัดให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้ฉัน บางญาติบางโยมปลูกทุเรียน หรือจะปลูกผลไม้รากไม้อะไรก็ตามญาติโยมก็ นำไปถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์เช่นนี้อาตมาภาพก็เคยเห็นมาโดยตลอด แม้ว่าบางท่านไม่ได้ปลูกผลไม้ แต่เราก็ไปจับจ่ายไปซื้อในท้องตลาด ได้ขวนขวายฝักใฝ่นอกเหนือจากการทำบุญด้วยข้าวปลาอาหารแล้ว โยมก็ยังได้ถวายผลไม้ แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร นี่ก็เป็นอานิสงส์ เป็นบุญเป็นกุศล ของญาติของโยมที่ได้สร้างสมอบรมเอาไว้ ญาติโยมได้สดับรับฟัง ในเรื่อง ลิงถวายมาพลับแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร ก็ทำให้เราได้แลเห็นความชาญฉลาดของลิง ที่เกิดไปเป็นลิงก็เพราะอกุศลกรรมที่เคยกระทำความผิดคิดชั่วไม่กลัวบาป ที่เกิดมาเป็นลิงที่มีความชาญฉลาดเกิดมาเป็นลิงที่มีโอกาสได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้า ก็เพราะเคยสร้างกุศลกรรมคือกรรมดี เคยทำบุญสุนทรทานสร้างความดีเอาไว้ จึงได้มีโอกาสได้ทำบุญถวายมาพรับ แก่พระพุทธเจ้าและก็พระภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร แม้แต่ลิงก็ยังมีศรัทธา ในทางพระพุทธศาสนา มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ เราในฐานะเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราได้เกิดมาพบกับพระพุทธศาสนา เมื่อเรามีศรัทธา เรามีเวลาเรามีลมหายใจ เราก็รีบขวนขวายฝักใฝ่สร้างคุณงามความดี เก็บส่วนบุญกุศลเหล่านี้ในขณะที่เรายังมีชีวิต ทำความดีตอนมีชีวิต ดีกว่ารออุทิศเมื่อตอนตาย อาตมาภาพได้กล่าวอธิบายขยายความมา ก็คงจะพอสมควรแก่กาลเวลา และก็เชื่อว่าญาติโยมนั้นก็คงจะได้เกิดสติเกิดปัญญา ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอเจริญพร